ตอนนั้นนะครับตอนที่เราเริ่มก่อนที่จะเจอคู่หูนะมันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรกับต้นพืชบ้างไหมครับ
คือเดิมของผมแปลงเนี้ย
ครับ
ไม่ได้ แต่ไม่ฉีดไม่ได้ฉีดสารเพราะเอาแบบธรรมชาติ
ครับ
โรคมันก็มีจำพวกจำพวกโรคแมลง
มีเฉพาะโรคแมลงนะครับ
ครับแมลง
ส่วนทางโรคต้นพืชนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับฝั่งนี้ไม่มีเลย
ไอ้ที่เขาว่าไฟท้องไฟท็อปของเราไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ก็แปลว่าส่วนใหญ่แล้วที่นี่เป็นแมลงถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องของแมลงนี่มันมันก็ต้องดูแลด้านแมลงไปถูกไหมครับก็ต้องพ่นยาเคมีบางส่วนเพื่อไล่แมลงกำจัดแมลงไป
ครับ ครับ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วแมลงมันลดลงไหมครับว่าหลังจากที่เราใช้คู่หู
คือตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เปรียบเทียบนะเพราะว่าฉีดทุกครั้ง ผมจะผสมยาแมลงไปด้วย
อ๋อครับแล้วตอนเนี้ย ผลผลิตของต้นเราสี่ปีแปดเดือนเนี่ยมันออกมาหรือยังครับ
ก็ถ้าธรรมชาตินี่แปลงนี้แปลงสี่ปีแปดเดือนเนี่ย
ที่มีร้อยร้อยสิบต้นเนี่ยนะฮะ
ก็มันมีบ้างแล้วครับที่ผมตัดไปเมื่อเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับ
ครับยี่สิบกรกฎาคมแต่หลังจากนั้น
เราได้ไปสักกี่กิโลกี่ตันกันครับ
ก็ได้ไปร้อยกว่าลูกเองครับ
ร้อยกว่าลูก
ครับ
เราใช้คู่หูเนี่ยเข้ามา ก่อนหน้านั้นกี่เดือนครับก่อนที่จะมีผลผลิตอะ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนก็ก็ถือว่ามาช่วงบำรุงใบ
ครับ
ถูกไหมครับดูแลต้นบำรุงใบ
คือหลังจากตัดไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมมันก็ออกมาอีกครับ
ครับ
ตอนนี้ลูกก็เท่าหัวแม่มือแล้ว
อ่า
ทีนี้ผมก็จะแต่งกิ่งนะว่าจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้
ครับ
พอขึ้นไปดูบนต้น มันแตกดอกขึ้นมาอีก
อ๋อและญาติพี่น้องของอาจารย์มาเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์เสรี
เขาก็ถามว่าใช้อะไร
ครับ
ตอนนั้นผมก็เอาแขวนไว้ที่ลำต้นเลย
ครับ
บอกไปก็บอกไว้ผมเรียกสองหูนะครับ
ครับผม
เขาจะเรียกเวิร์นคลาดเวิร์นอะไรก็ไม่รู้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง เป็น ปุ๋ยที่ว่า มีคุณภาพนะในในในเชิงผมนะครับ ไม่ได้ไปโฆษณาว่ามันดีอย่างนู้นมันดีอย่างนี้ คือผมใช้แล้ว ผมก็ให้ลูกหลานมาดูเอง
ครับ
ว่าเนี่ยผมใช้มาเจ็ดแปดเดือนแล้วเนี่ยผลมันออกมาอย่างนี้
ครับ
ให้เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนู้นฝั่งข้างหลังผมนี่นะฮะ
ครับครับอีกฝั่งหนึ่งเพราะอีกฝั่งหนึ่งผมใช้อีกสูตรหนึ่ง เป็นอา อาหารทางใบเหมือนกัน
ครับ
แต่ปุ๋ยตัวสูตรเสมอนี่ ใช้เหมือนกัน นะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ครับ ขณะนี้ท่านพี่น้องเกษตรกรครับด้านนู้นน่ะที่ว่าเจ็ดปีแปดปีนะนะฮะต้นต้นทุเรียนถูกไหมครับเอ้ยหกปีเจ็ดปี
ครับ หกเจ็ด
หกเจ็ดปีนะครับหกเจ็ดปีที่มีร้อยต้นน่ะ ท่านอาจารย์เสรีนะครับท่านครูเสรีของเราเนี่ยนะครับท่านก็ได้ใช้วิธีคือทดลองเลย ทางด้านนู้นน่ะท่านก็บอกว่าใช้อีกสูตรหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่ง
ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งแล้วก็ทางดินสูตรหนึ่งแล้วก็ทางใบทางกิ่งทางอะไรเนี่ยอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อท่านน่ะเป็นนักวิจัยนักการศึกษาเพื่อจะให้มันรู้กันไปเลยว่าใครดีกว่าใคร <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ